สวัสดีครับผมเอ็มจาก YouTube ช่อง 4M นะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมารู้จักเกม Ragnarok Landverse นะ ซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยแตกต่างจากเวอร์ชันอื่นยังไง ตอน Landverse นะครับให้บริการโดย Maxion ที่ซื้อลิขสิทธิ์มาเปิดและให้บริการในรูปแบบของ NFT ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเซิร์ฟแท้นะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อนนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ โอเค เรามาทำความรู้จักกันสักนิดนึงนะครับ ตัว Landverse เนี่ยต้องบอกว่ามีระบบ auto ด้วย ที่คุณผู้ชมเห็นตัวผมตี monster หรือว่าตัวไซวินเดอร์อยู่เนี่ย อันนี้ผมใช้ระบบ auto นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องซื้อภายในตัวเกม แต่ถ้าหากว่าเราไม่ซื้อเนี่ยเราก็สามารถกดเองได้เหมือนเดิมเลยนะ เราสามารถซื้อได้ที่ Item Shop ภายในตัวเกมเลย ก็จะมีอยู่ 2 ราคานะ มี 699 แล้วก็ 990 นะครับ อย่างผมเนี่ยซื้อแบบ 990 มาก็จะมีระยะเวลาทั้งหมด 30 วันครับ พอเราเปิดตัวกล่องที่เราซื้อมาแล้วนะครับ มันก็จะได้เป็นตัวรีโมทแบบนี้มานะครับ แล้วกดใช้นะครับ ก็จะมีคำสั่งเมนูขึ้นมาต่างๆนะครับ ให้เรา setting bot ไม่ว่าจะเป็นการเก็บของเอง การตี การ auto เองนะครับ หรือว่าการอยู่เฉยๆ ซึ่งในเซิร์ฟ Genesis นะครับ ก็พัฒนาระบบบอทขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ auto accept party นะครับ แล้วก็การวิ่งนะครับ วิ่งได้ดีกว่าเวอร์ชันก่อนๆที่ผมเคยเล่นมาด้วยนะ หมายถึงว่าเจอหน้ามอนแล้วเนี่ยมันไม่เอ๋อนะครับ มันรีบวิ่งหนีเลยใน Landverse นะครับจะมี map ที่ชื่อว่า Nova Space นะครับซึ่งเป็น map คล้ายๆ map VIP ที่เราสามารถซื้อแล้วก็สามารถเข้ามารับ buff ภายในนี้ได้นะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องซื้อตัว Nova Space ก่อนสำหรับ Nova Space เนี่ยก็จะมี 2 แบบด้วยกันนะครับมีแบบธรรมดานะครับแล้วก็เป็นแบบมินินะครับเวลาที่เราเข้ามาแล้วนะครับเราสามารถมา heal กับเจ้าแมวแล้วก็มารับ stamina ได้นะครับหรือว่าจะมารับอาหารนะครับ30 อันต่อวันนะครับซึ่งจะบวก all stat นั่นเองนะครับก็สามารถกดรับได้เลยนะครับหรือว่าเราจะกด take away ได้นะครับหรือว่าเอาไปใช้เองใน map ได้เลยนะครับ เนี่ยครับใส่ไป 30ปุ๊บเนี่ยก็จะได้เป็น food basket มานะครับซึ่งใครสะดวกซื้อแบบไหนนะครับก็ซื้อแบบนั้นก็ได้นะ ซึ่งมันจะมีแบบ 30 วันนะครับผมแล้วก็มีแบบ 7 วัน หรือแบบ 2 ชั่วโมงก็มีเหมือนกันนะครับและนอกจากนี้เนี่ยครับใน Nova Space เนี่ยก็ยังมีคาฟ้าที่แบบฝากของแล้วก็มีซื้อพวกยาพวกอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับผม วิธีการเข้า Nova Space นะครับเราก็กดที่หนังสือที่ตัวเกมเนี่ยให้มาตั้งแต่ตอนเราสร้างตัวละครเลยนะครับแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็เลือก Nova Space นะครับผม แล้วก็วิธีการออกนะครับง่ายๆเลยแล้วก็เดินเหยียบวาร์ปตรงนี้ได้เลย ซึ่งตัววาร์ปเนี่ยนะครับเราก็สามารถเลือกเมืองต่างๆ ที่เราจะสามารถไปลงได้ด้วยนะ หรือว่าเลือก map ล่าสุดที่เราเพิ่งจะมาได้เลยนะครับ สำหรับ Landverse Serve Genesis นะครับแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนหน้านี้ยังไงนะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 หัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อแรกเลยนะครับน่าจะเป็นในเรื่องของการ drop ของจาก monster นะซึ่งในการตี monster จากเซิร์ฟก่อนนะครับมันก็จะ drop เป็นตัว loot box ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับเมื่อเราตี monster แล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นของมาเลยนะครับเห็นไหมครับมีขยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็พวกโอริอิลูนะครับก็จะไม่ drop จาก monster แล้วนะครับเราจะต้องไปขุดแร่เท่านั้น แล้วก็ในเรื่องของการหาซีนีนะครับแน่นอนว่าถ้าเราไม่เปิด loot box แล้ว เราจะหาซีนียังไงนะครับก็จะต้องมีการ ขายขยะด้วยแน่นอนว่าราคาในการขายขยะเนี่ยครับมันไม่ใช่ 10 เซนีแล้วนะ ซึ่งใน Landverse เวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราขายของเนี่ยมันก็จะได้แค่ประมาณ 10 เซนีเท่านั้นใช่ไหมครับ ไม่เกินนั้น แต่สำหรับในเซิร์ฟ Genesis นะครับ ขยะต่างๆเนี่ยก็จะมีราคาและก็มูลค่าของมัน ส่วนพวกอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็จะมีราคาที่ไม่เกิน 10,000นะครับเวลาที่ขาย แน่นอนว่าทุกคนที่เล่นนะครับยังไงก็ต้องมีพ่อค้าใน ID ติดไว้นะ ทีนี้การฟาร์ม monster และ drop ของเนี่ยมันเป็นแบบที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ใช่ไหมซึ่งมันจะโยงไปในหัวข้อที่2นะครับนั่นก็คือเรื่องของ stamina stamina ในเวอร์ชันก่อนเนี่ยก็จะใช้ในการเปิดพวก loot box ต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็จะสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆเลย แต่ว่าเวอร์ชันนี้นะครับ stamina จะใช้ในการฟาร์ม monster ด้วย แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าจำกัดจนเราฟาร์มไม่ได้นะ ซึ่งถ้าหากว่าเราได้ stamina มาต่อวัน 1,000 เนี่ย เมื่อเราตีจนครบแล้วนะครับ เราก็จะโดนหักเฉยๆนะครับ ถ้าเราใช้บอทในการฟาร์มเนี่ยก็จะโดนหักไป 70%แต่ถ้าเรากดมือเนี่ยก็จะโดนหักไป 50%นะครับ ขุดแร่ adamantite นะครับ หรือว่าขุดแร่เพื่อหาโอริอิลูใน map Yggdrasil ด้วย กดที่หนังสือ RO Word นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลย จะเป็นเขียนว่า Yggdrasil Rift นะครับ ก็กดโอเค ค่าเสียหายในการเข้าไปเนี่ย 25,000 เซนีนะครับ แล้วก็กด yes เข้าไปได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปขุดแร่นะครับ ก็ต้องระวัง monster ภายใน map ด้วยนะ แล้วก็เป็น map ฟรี PK นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ซื้อจอบที่ Mining Shop ก่อนเลยนะ คุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด buy เลือก Mining Pickaxe นะครับ 50,000 เซนีนะครับ ตัว ID กง ID ไก่เนี่ยยังไงก็ต้องมีเงินซื้อก่อนที่จะมาขุดแร่ไปขายนะ ซื้อมาแล้วก็อย่าลืมใส่ด้วยนะครับ ลักษณะแร่เนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบเล็กนะครับ แบบกลางแบบใหญ่แล้วก็แบบใหญ่มากๆเลย ในการขุดนะครับมันก็จะมีหลอดขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ stamina ด้วย ข้อความขึ้นทางด้านล่างซ้ายนะครับ ว่าเราได้อะไรบ้างเห็นไหมครับ ผมได้เมื่อกี้ได้อีลูนะครับ อันนี้เราได้โอลิมาด้วย แล้วก็ตัวหินนะครับ มันก็จะมีเลือดด้วยนะครับ ว่าเราจะสามารถขุดได้อีกกี่ครั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมดู stamina ด้วยนะครับ ว่าเราเสียไปเท่าไหร่ต่อการขุด1ครั้ง และอีกส่วนหนึ่งของ Yggdrasil นะครับ monster เนี่ยมันก็จะกระจายกระจายนะครับไปตาม map เลย มันจะไม่เกิดจุดเดิมเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วนั่นเองครับ หรือว่าในเวอร์ชันก่อนนะ มีกิจกรรม Airdrop ด้วยนะครับ ซึ่งจะแจกของเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับผู้เล่นที่เล่นในตัวเกมนะครับ แล้วก็อย่าลืมล็อกอินก่อนด้วยนะครับ ถ้าเราผูก wallet Ronin นะครับเราก็จะได้รับของด้วยนะครับ เป็นตัวยาเด้งเลือดนะครับผมหรือว่ากด Join Community นะครับจะได้เป็นตัว Job Battle Manual มาด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นกิจกรรม Team Up Mission นะครับเป็นแข่งกันเล็กๆน้อยๆว่ายอด Follow ใครจะถึงตามยอดก่อนก็จะสามารถรับตัวไข่เพชรสกอร์ได้นั่นเองครับเลื่อนลงมาอีกเนี่ยมันก็จะมีอีก 3 กิจกรรมนะครับเป็นตัว Closed Beta Quest ซึ่งอันนี้เนี่ยผมทำไม่ทันแล้วนะฮะตอนนี้ผมทำได้แค่ตัว Grand Run Quest นะครับผมแล้วก็ตัว Global Player Quest นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับเราก็เล่นตามสิ่งต่างๆ ที่เขากำหนดมานะครับภายในเว็บเลยไม่ว่าจะเป็นการหาการ์ด1ใบนะครับเราก็จะได้ตัว Point มานะครับหรืออาจจะเป็นตัว Global Player Quest นะครับผมไอตัวนี้เนี่ยก็จะยากหน่อยนะครับ อย่างเช่นทำ Union ให้ครบ 1,200 เลเวลนะครับหรือว่าจะเป็นการ Top Up Moonstone นะครับหรือว่าจะเป็นการใช้ไอออนนะครับก็จะมีโบนัสให้เรากด Claim Reward ด้วยนั่นเองครับซึ่ง Airdrop ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าดีมากๆเลยนะครับใครที่อยากเล่นเนี่ยก็รีบมาเล่นนะก่อนระยะเวลาเนี่ยมันจะหมดก่อนนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเป็นช่วงที่เซิร์ฟเวอร์เพิ่งจะเปิดใหม่ได้ไม่นานนะครับอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะมีราคาของมัน อย่างตอนนี้เนี่ยผมก็รีบมาฟาร์มตัวการ์ดงูดำนะครับซึ่งมันมีมูลค่าหลายพันบาทเลย ถ้าผมได้มานะครับแน่นอนผมจะยังไม่ใส่ก่อนแน่นอนครับผมจะนำไปขายก่อนที่ Marketplace ครับซึ่งเราจะสามารถนำไปขายแบบ NFT ได้ที่ภายใน Website เลยนะครับก่อนที่เราจะไปขายนะครับเราจะต้องมีบัตร VIP ก่อนนะครับหรือว่ากดใช้ VIP ในเกม เราสามารถซื้อได้ใน Item Shop นะครับราคา 1,000 Moonstone นั่นเองนะครับ30 วัน ราคาอยู่ที่ประมาณ 200-300 บาทนะครับแน่นอนว่าใครที่เล่น Ragnarok มาอยู่แล้วนะครับก็น่าจะรู้นะครับว่าอะไรเนี่ยพอจะมีราคาไม่ว่าจะเป็นการ์ดงูดำการ์ดกบแดงการ์ด relic นะครับพวกการ์ด rare ต่างๆเนี่ยก็จะขายดีแล้วก็มีราคาแพงมากในช่วงแรกสุดๆเลยนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยก็ลงทุนลงแรงไปกับตัว ROL Landverse Genesis ไปแล้วนะครับคิดว่าน่าจะมีตัวคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ออกมาอีกให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง 4M Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ